Full counter เดี๋ยวเดี๋ยวป่าตบมาจนจะตายเองอยู่แล้วนะ ผมว่าป่าตาย คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะ ที่สำคัญถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก DaNe Channel นะครับ จะได้รับส่วนลดราคาพิเศษด้วยนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ อ้อยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นตัวละครที่ถือว่าค่อนข้างเป็นตัวละครยุคเก่านะ ที่สำคัญเป็นตัวละครแจกฟรีนะครับ และในช่วงแรกๆต้องบอกว่าเป็นตัวละครระดับ top tier เลยนะ ซึ่งในปัจจุบันนะครับเอาจริงๆผมว่าตัวละครตัวนี้นะครับมันก็ยังเก่งอยู่นะ เพียงแต่ตัวละครใหม่ๆนะครับมันก็ดูน่าสนใจมากกว่านะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยคนก็ใช้น้อยลงนะครับ ใช่แล้วครับตัวละครที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือคิงฟ้านั่นเองนะครับ ก็สำหรับคิงฟ้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมเพิ่งปลดดาวม่วงขั้นห้าสดๆร้อนๆเลยครับ และผมก็ได้ลองเอาไปใช้ใน พี วี พี นะครับ ผมบอกเลยว่าคิงตัวนี้เนี่ยยังเก่งอยู่ครับสำหรับ skill ตัวละครยุคแรกนะครับ อาจจะไม่หวือหวานะ แต่ skill แต่ละอย่างของเขาเนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับ ที่สำคัญค่อนข้าง Impact ทุกอันเลยนะ เซต skill ของเขารวมไปถึงเอกลักษณ์เนี่ยดีทั้งหมดเลยครับ ใบแรกเนี่ยก็สามารถสาปศัตรูให้เป็นหินได้ใช่ไหมส่วนใบที่สองนะครับ Poland Garden นะครับสามารถถอน debuff ให้ฝ่ายเราทั้งหมดนะครับ โดยที่ขั้นสองกับขั้นสามเนี่ยสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ด้วยนะ ส่วนไม้ตายนะครับ อันนี้เนี่ยโคตรแรงครับ ที่สำคัญเป็นหมู่ด้วย คิงสามารถสร้าง damage สูงสุดนะครับอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์โดยจะมีเอฟเฟกต์บทขยี้ที่ไม่สนอัตราทนทานของศัตรูนะครับ และเอกลักษณ์ของคิงครับ เพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องเผ่าภูต แปดเปอร์เซ็นต์ครับ ก็สำหรับทีมที่จะใช้วันนี้เป็นทีมอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นในโหมดสามัญนะครับ นี่ครับ ทีมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตทีมนี้เลยครับ จะมีเป็นเอโทราซ่าเขียวนะครับ โกเทอร์เขียว คิงฟ้านะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นน้องลิเลียสีเขียวนะครับ ซึ่ง combo นี้เนี่ยสามารถลด damage ของคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆนะครับ และในปัจจุบันตัวละคร meta เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสีเขียวกับสีฟ้าเป็นหลักอยู่แล้วด้วยทำให้ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายอยู่นะ โดยเราจะใช้บัญญัติของเอโทราซ่านะครับ เมื่อศัตรูสร้าง damage นะครับ จะโดนมอบเอฟเฟกต์ลดความสามารถด้านโจมตีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นานถึงสาม turn นะ มา combo กับน้องลิเลียเขียวนะครับ เอกลักษณ์ของน้องนะ ศาสตร์เวทมนต์ดำครับ ที่จะลดพลังโจมตีทั้งหมดของศัตรูลงถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับทีมนี้นะครับ เราจะปิดเกมด้วย skill ไม้ตายของคิงกับโกเทอร์นะ เพราะทั้งสอง skill มัน Impact หมดเลยนะ ที่สำคัญทีมนี้ทั้งสี่ตัวละครนะครับ ถ้าเป็นหมู่หมดเลยด้วยนะ ก็สำหรับอาหารที่กินนะครับของทีมนี้เนี่ย เราเปิดก่อนให้เปรียบนะ ผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้ครับ โอเคครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลย สาม สอง หนึ่ง go โอเค ทีมแรกเจอเป็นทีมเมอร์ลินนะครับ ก็เดี๋ยวผม เอ่อ รวมโกเทอร์นะ ใช้รถเกตไปก่อนครับ แล้วก็ตั้งทอนเอทาโรซ่าไว้แล้วกัน
諦めるのはまだ早いです。
อือหือ โดนหยุดนะครับ ไม่เป็นไร ก็รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใช้เอทาโรซ่านะครับ รีบตีเมอร์ลินไว้ก่อนแล้วกัน โอเคครับ น่าจะลด damage เมอร์ลินไปได้เยอะอยู่นะ
みんなのためです。怖い。
โอ้โห เขาเล่นคิงแล้ว โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ก็เดี๋ยวรอบนี้เราใช้เอทรอซ่าไปเลยนะครับ แล้วก็ buff คิงไว้ ส่วนอีกใบเนี่ยผมใช้โกเทอร์นะ ตาหน้าเราได้ ulti โกเทอร์ต่อครับ โอเคครับ อันนี้อาจจะเป็น bot นะ พอเขาใช้ skill สวนมาครับ เรียบร้อย bot หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าเราสวนกลับแน่นอนครับ มา ulti โกเทอร์นะครับ แล้วก็ ผมทำการแบบนี้แล้วกัน โอเค น่าจะเก็บเมอร์ลินได้ครับ เรียบร้อย Elizabeth ไปก่อนเลยครับ เมอร์ลินไปไหม โอเค โอเคครับ ตัวสุดท้ายเป็นเฮดิกเซนนะ ก็มา เดี๋ยวดูว่าจะปิดเกมได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ย โกเทอร์เราห้า stack แล้วนะ Attack King ก็ไม่น้อยๆครับ ขึ้นหลักหมื่นแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ลุยเลยครับ เท่าไหร่ เรียบร้อยครับ
もう休んでいいんだ。
โอเคมาครับสำหรับรอบนี้เนี่ยผมไปเปลี่ยนชุดคิงมาด้วยนะ โอ้โห เรามาเจอทีม ทีมถึกนะครับ ข้างหลังเนี่ยน่าจะเป็น guild ทันเดอร์นะ ก็เดี๋ยวผมรวมโกเทอร์นะครับ buff ทิ้งไว้เลยแล้วก็ลดเกรดไว้ก่อนครับ มา โอเคโกเทอร์เกตเต็มแล้วครับ อือหือเขากลัวคิงนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราตั้งทอนเอเทโรซ่าไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ผมใช้โกเทอร์ไปเลยนะ อีกใบหนึ่งครับ ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ย รวมคิงไว้แล้วกัน โอเค ไม่เป็นไรครับ โดนตบสักหน่อยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราเก็บรวบรวมไม้ตายก่อนครับ ถ้าเขาเกตเต็มเนี่ย เราก็ใช้โกเทอร์ ulti สวนนะ full counter หมื่นเจ็ดครับ โอเค เอเทโรซ่า มาครับ ตั้งทอนเอเทโรซ่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จริงๆคิงมันยังรวมไม่ได้นะ แต่ว่าผม ขยับไว้แล้วกัน โอเคครับ ถือว่ายื้อเก็บ stack ไปในตัวด้วยนะ full counter เจ็บอยู่ครับ โอเค ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างเก็บ stack นะครับ ก็มาครับ เดี๋ยวผมใช้คิงก่อนนะ ล้าง attack นะครับ แล้วก็ ulti ไปเลย อีกใบหนึ่งเนี่ย เฮ้ย รู้แล้ว เดี๋ยวผมตีก่อนครับ ulti แล้วก็คิง เดี๋ยวผิด โอเค ผมมึนนะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เอเทโรซ่าน่าจะตายอยู่ ตายไหมเนี่ย อือหือขาดนิดเดียวครับ คือเมื่อกี้ผมเลี่ยงผิดนะ ต้องใช้การรักษาของคิงก่อนนะครับ แล้วค่อย ulti โกเทอร์นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค เขาไม่มีหยุดเกตว่ะ มา ถ้าอย่างนี้ก็ ulti คิงได้เลยครับแบบนี้ ulti คิงนะครับ แล้วก็ตีไปเลยแล้วกัน มา ต้องตายแล้ว โอเค ตายไหม เรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าทีมนี้ผมก็ยังเล่นไม่คล่องนะ เพิ่งมาลองเล่นครับ โห เขาโดนล็อกทั้งมือนะ โคตรซวยครับ การ์ดบนมือเป็นโกเทอร์ทั้งหมดเลยนะ เรียบร้อยครับ โอเคครับ มาเจอทีมดัตแอสเซลนะครับ โอ้โห มากับเดลิเอลิเขียวด้วยนะ อืม อันนี้บอกเลยครับ น่ารำคาญโคตรๆครับ ไม่เป็นไร เราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับ เดี๋ยวผม รวมโกเทอร์นะ แล้วก็ใช้ไปก่อนเลยครับ โอเค อือหือลบหลีกสำเร็จด้วย อืมอันนี้หนักครับ อันนี้หนัก ulti โดรครบไม่เป็นไรนะ โอเค ผมว่าผมน่าจะรับมือกับโดรได้อยู่ครับ ก็เดี๋ยวผม รวมเอเทโรซ่านะครับ รวมคิง แล้วก็ buff ใครไว้ดี buff คิงแล้วกันนะ โอเค ไม่แรงหรอกมั้ง อะไร โอเค ครึ่งหลอดครับ แรงอยู่นะเนี่ย เอาจริง โห คิง คิง คิงจะตาย โอเคครับ ไม่ตายนี่บอกเลย แตกต่างกันมากครับ มา ผมโกเทอร์ buff โกเทอร์นะครับ ลดเกต แล้วก็คิงฮิล โอเค perfect โอเค สดชื่นครับ สดชื่น ตอนนี้เนี่ยดัตน่าจะเอาลงไม่ลงนะ เพราะว่าดูครับ <laughs> damage หายไปเยอะมากนะ เราไม่โดนลดเกาะด้วยครับ โอเค ขึ้นอดทนครับ ผมบอกเลยลิเลียเขียวดีมากครับ เออ สาบคิงสาบไปครับ ลดเกตไม่ได้นะ ก็ผมตั้งทอนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รวมเอสโรซ่า อ่ะ แบบนี้แล้วกัน เราต้องใจเย็นๆครับ เจอทีมดัตแอสซอลนะ ก็เดี๋ยวผมใช้ ulti ไปเลยนะ แล้วก็ตั้งทอนไว้ ส่วนอีกใบนึงเนี่ย ผมใช้คิงไปก่อนแล้วกัน เขาน่าจะรวมการ์ดอย่างเดียวครับตานี้ โอเคครับ มา ก็ได้เวลา ulti แล้วนะ ผม buff คิงไว้ก่อนนะ แล้วก็แช่ดัตไว้ครับ โอเค แช่ไปสอง turn เลยนะ ยาวๆ โกเทอร์ แสนเจ็ดครับ เออ นิ่ง ๆ ไปก่อนดัต โอเค เฮ้ย แช่ใครเนี่ย โอ้โห แช่คิง ไม่เป็นไรครับ turn เดียวนะ ก็เดี๋ยวผมตั้งทอน เอทรอซ่าไว้นะครับ น่าจะโดน derieri ไม่ตายนะผมว่า อันนี้ก็ใช้ไปเลยครับ โอเค เพราะ derieri เขาเนี่ยโดนลดโจมตีอยู่นะ ที่สำคัญมีแค่ buff เดียวด้วยครับตอนนี้ ไม่ตายหรอก ใช่ไหม โอเคครับ หกหมื่นเจ็ด บินแล้วเอเทโรซ่าแต่ผมว่าปิดเกมได้ครับมาเออน้องลิเลียของเรานะครับใช้ลิเลียนะครับเพิ่ม damage ที่ได้รับนะ ulti คิงไปเลยครับไหนขอดู damage ของคิงหน่อยนะ เออหนึ่งหมื่นนะครับตอนนี้บวกมา สามพันสามร้อย ส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมใช้โกเทอร์ขั้นสามไปเลยครับมา ตายไหม เรียบร้อยครับ สองแสนห้าหมื่น นะ คือหลอน Halloween โอเคครับ ตัวสุดท้ายเป็นเซลดิสนะครับ โอเคศัตรูออกไปเลยครับ โอเคมาครับโอ้โหเดี๋ยว เรามาเจอทีมอะไรครับเนี่ย คิงมาด้วยนะโหดูเกรดเขาสามเกรดครับ อันนี้บอกเลยเราน่าจะค่อนข้างหยาบเลยนะ อันนี้ผมว่าผมรัด ulti ไม่ทันเขาแน่นอน ก็เดี๋ยวผม buff คิงก่อนนะครับ ลดเกรดไว้แล้วก็แช่แข็ง คิงไว้แล้วกัน โอเค Lostvayne สองใบน่าจะได้อยู่ ก็เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมต้อง ทำให้โกเทอร์ได้ ulti นะ แล้วก็ buff คิงไว้ครับ โอเค <laughs> การ์ดคิง การ์ดคิงเน่าบนมือเยอะมาก ถ้าเกิดศัตรูอยากจะหยุดเราเนี่ยเขาต้องหยุดสองใบนะ โอเคแช่คิงหนึ่ง เดี๋ยวไม่แช่ด้วย What โอเคครับเขามี ulti สามตัวนะโหเข้าทางเราเลยแบบนี้เดี๋ยวผมใช้คิงล้างก่อนนะครับแล้วก็ ulti ไปเลยส่วนอีกใบนึงเนี่ยผมตั้งทอนเอทรอซ่าไว้นะ ดีไหมดีครับมา โอเคครับ แต่ที่น่ากลัวตอนนี้ก็คือ คิงเขาเนี่ย สามารถ heal ได้เหมือนกันนะ โอ้โหเดี๋ยวจะมาแต่การ์ดคิงไม่ได้นะ นี่ครับที่ผมกลัวนะ ฟูเคาน์เตอร์สวนไป อือหือ อันนี้นี่หยาบเลยครับเรามีแช่อันเดียวด้วยนะ หวังว่าคิงเขาจะไม่มีรักษานะ มาเดี๋ยวผม buff คิงครับ แช่ไป แล้วก็ฮิวไป อย่ามีอย่ามีรักษาได้โปรดเขาโดนล็อกไปสี่ใบแล้วนะสามใบมันคงไม่มีหรอกมั้ง โอ้โหมาแล้วว่ะ เฮ้ยได้อยู่
諦めるのはまだ早いです。
โอ้โหโดน stun ไม่เป็นไรครับเขาโดนไปสอง turn นะอือหือแต่คิงได้ ulti ครับ โอ้โหอันนี้หยาบอันนี้หยาบก็ตีเอเทโรซ่าไปครับแล้วก็ ทอนไว้นะ โหจริงๆนี่ผมลำดับผิดอีกแล้วนะโอเคไม่เป็นไร น่าจะไม่ตายนะครับ ต้องไม่ตายดิ เท่าไหร่ คิงเขาโดน debuff ลด damage อยู่ด้วยครับ โอเค แบบนี้ได้แบบนี้ได้ เออหยุดไม่ได้นะครับเอเทโรซ่าเราอือหือ ดุมาก เรียบร้อยศัตรูยอมแพ้ครับ โอ้โหเมื่อกี้นี่เสี่ยวมากนะ โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับ ทีมป่าเดอวันนะครับทีมมาตรฐานเลยนะ แล้วก็หวดไปครับกับรถเกตทิ้งไว้ครับมา โอเคแรงอยู่ครับเอาจริงเอเทโรซ่าการ์ดมันแรงมากนะ การ์ดขึ้นมือรอบนี้ดีด้วยครับ ulti เอเทโรซ่าเราน่าจะเก็บทันนะรอบหน้า ตีมาแบบนี้ full counter full counter โอเคครับมาเดี๋ยวผม buff เอทรอซ่าของผมนะ โอ้โหตอนนี้ต้องบอกเลยลูกรักเลยครับ โดนไปอีก สามหมื่นสามพัน นะครับ
みんなのためです。
อือหือ Elizabeth นะน่ารำคาญมากครับ full counter เดี๋ยวเดี๋ยวป่าตบมาจนจะตายเองอยู่แล้วนะ ผมว่าป่าตาย โอเค โอเคครับเอาจริงผมว่า ตีธรรมดาไปป่าก็ตายแล้วนะอันนี้ ผมหวดไปเลยแล้วกัน ผมว่าป่าตายครับแล้วก็ตั้งทอนทิ้งไว้นะมา ตายไหม อือหือไม่ตายครับ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว Elizabeth ตบมาแบบนี้ก็เสร็จสิครับ โอ้โหเดี๋ยวเขาเขาไม่เกรงกลัวกับเราเลยนะเนี่ย ผมใช้เอสโรซ่านะครับ buff คิง แล้วก็แช่อลิสไว้ครับ โอเค เอาจริงเขาต้องไม่สวนมานะ ถ้าสวนมานี่ไม่ใช่เลยครับ บอกเลย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ Black out โอเค เรียบร้อยป่าบินไปแล้วครับ น่าจะบอทนะครับ คนสุดท้ายแบบนี้มา เราอันติส่งเขาเลยแล้วกัน เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
もう休んでいいんだ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิป พี วี พี ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมที่เอาตัวละครเก่ามา rerun อย่าง King e t e r a s a ทีมนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นทีมที่ผมคิดว่าเอามารับมือกับ meta ปัจจุบันได้ดีพอสมควรเลยนะที่สำคัญ ตอนนี้ King ปลุกดาวม่วงขั้นห้านะครับ stat ของ King เนี่ยมันก็อัปเกรดขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งเอามาเล่นกับตัวละครใน patch ปัจจุบันนี้ได้อย่างไม่น่าเกลียดนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ